เจ้าภาษามนาสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกคน นี่เจ้า มาดูกันเนาะ นี่เจ้าก็จะเป็น เกือบจะ เป็นสระเป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะเจ้าเนาะ ใกล้ละใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ละ เป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆเอาไว้เลี้ยงปลา เนาะเวลา กลับมาบ้านนะจ๊ะเนาะ มีอย่างก็ได้เอา เบ็ดเอาอย่างมาตก เล่นๆนะจ๊ะเนาะ ก็ลึกประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตรกว่าๆสองเมตรครึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ ต้นกล้วยผลงานของ ผลงานของแมคโครเจ้านี่ แมคโครปลูกคือเรียบร้อย แต่วันนี้ข้อสาวมานาทั้งนู้นนะจ๊ะเนาะ ข้อสาวมานามาบัดทัน มาบัดทัน นี่ อันนี้เมื่อวานนี่สองต้นนี่นั่นจ้ะเนาะ แล้ววันนี้ <laughs> อันนี้ตีมันก้นแบบนี้นะเจ้าตีมัน มันล่มลงเนาะ อ่า คนขับแมคโครเปิดก็บอกว่าให้ตัดเลยเนาะเนาะตัด แล้วมันจะออกขึ้นมาใหม่เจ้า โอ้ยสวยงามมากเจ้านี่ เป็นจะได้ของเนี่ยโอเคอยู่โอเคนะโอเคละนี่นี่ ถ้า ดิน ดินถ้ามันเลยไปตี ของเขานะเขาก็จะเดือดร้อน แมคโคร คนขับนี่มันเข้าใจนะเจ้านี่ มันเข้าใจ โอเคเลยนี่ เพราะว่า ตีตีเจ้าของคนนี้นะ อ่าเมื่อก่อนนี่โคสาวมานาปลูกกาแฟเต็มนี่สิบไร่เนาะ สิบไร่โคสาวมานาปลูกประมาณ เอ่ หกไร่นะเจ้าเนาะแต่แถวตังม้นที่ปลูกใหม่นั่นน่ะเพิ่งเพิ่งปลูกหลังจากไฟไหม้นะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้าของคนเนี่ยเจ้าของตีเนี่ย อ่าเขามาล่มตี มาล่ม มาล่มตัดไม้ตัดอย่างนี้เจ้าในสวนแล้วก็ เผา พอออก แรงมา เปิ่นเผาเผาแล้วก็ไฟนี่ลุกลามมาไหม้ เข้าไหม้สวนของพ่อสาวมนากาแฟก็โดนไหม้หมดเลยเจ้า แล้วพ่อสาวมนาก็ฮ้องมาอู้ แล้วเปิ่นก็บอกอู้เปิ่นมายอมอู้เนาะ แล้วเปิ่นว่าเปิ่นมาจะเป็นคนผิดเปิ่นมาได้เผา แต่เฮาก็บอกว่า เขาอะบ่ได้เผา บ่ได้เผาตีสวนเผาหวนของของเฮาแต่ว่าเขาอะเผาตีเขาแล้วลุกลามเข้ามา แล้วเฮาก็จะฮ้องมาอู้ว่าเออเนี่ยต้นกาแฟของเฮามันใหญ่หมดแล้วแล้วออกลูกดกดกมากๆเลยนะ แล้วเขามายอมรับผิดชอบ เนี่ย แต่ตั้งแต่นี้ไปเฮาก็ระวังนะเจ้าเนาะ ระวังที่จะไปนี่ของเขาเฮาก็บ่อยากจะมีเรื่องมีราวนะเจ้าเนาะ หินนี่นะเจ้า หินนี่เนาะ เขาบอกมันบอกว่า มันเป็นหินที่หินผุนะเจ้า หินผุผุ แล้ววันข้างหน้านี่ประมาณนี่นี่มันโดนแดดนะเจ้าอย่างมันเมื่อวานก็วันนี้มันโดนแดดนี่ แล้วประมาณสักปีหนึ่งมันจะกลายเป็นดินหมดนะเจ้าแต่ข้างในเห็นนะ ข้างในจะเป็นหินนะเจ้า นะประมาณปีหนึ่งมันก็จะกลายเป็นดินเนาะน่าเชื่อเจ้า หินจะกลายเป็นดินนะ เพราะมันเป็นหินที่บ่ค่อยแข็งแรงเนาะเจ้าเนาะ เป็นหินที่บ่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ สามารถที่ จะละลายเป็นดิน ได้ มันโดนแดดโดนน้ำ โดนแดดโดนน้ำติดขังไว้นะเจ้าเนาะเนี่ยมันจะ มันก็จะกลายเป็นดินไปเลยนะเจ้า คนขับแมคโครนี่เข้าใจงาน เก่ง ไหนดูต้นผักหวานภาษามะนาว อืมต้นซักนี่โดนไปเลยเจ้า อืมผักหวาน เอาหวานนั่นแหละ อืมเป็นเป็นอย่างนี้ เออเห็นไหมมันจะเอาผักหวานมาปลูกให้คุณสาวมะนาวนี่ต้นผักหวานนี่ มันจะเป็นไหมเนี่ยต้นผักหวานถ้าไปทำมัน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 ไม่เป็นนะ อืม อืม อู้ อู้ อืม ต้นผักหวานเพื่อนๆ มันจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยไปทำมันต้นผักหวานถ้าไปทำไปอะไรมันไม่เป็นนะ อืม โอเค อืม ดินงาม อืม สุดยอดสุดยอด อืม อืม เก่งจังเลยเพื่อนๆไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะเนี่ย ต้นผักหวานเห็นเขาบอกถ้าไปทำไปขุดมันมันไม่เป็นนะ เออเนาะเดี๋ยวลองดูเนาะคอยดูกันละกันว่ามันจะเป็นหรือเปล่า อืม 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 ข้ามควัดละข้ามควัดละควัดละ ควัดละ เอาควัดอยู่กะ มันจะตาย มันควัดละ ควัดอยู่ อืมกระต่ายหนา ไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะเพื่อน เสียดาย อืม เสียดายต้นผักหวานถ้าไม่เป็นนะเพื่อน อืมโตแล้วมันนี่แล้วอ่ะ ไหม เจ้าวันนี้ไปก่อนเจ้าขอบคุณที่รับชมก็สาวนาเจ้าสวัสดีเจ้า